ไฮไลท์วันนี้นะคะนำรถ 7 ที่นั่งเนี่ยฮะ Toyota Fortuner 2.8 Sigma 4 ปี 19 สีดำ รถบ้านมือเดียวกิ๊บกิ๊บคันนี้ มาให้ดูกันนะคะเผื่อใครท่านใดตามหาอยู่รุ่นนี้นะคะบอกเลยคันนี้ราคาเร้าใจนะ 979,000 บาทเท่านั้นเอง ตัวรถสภาพภายนอกภายในคือกิ๊บกิ๊บเลยพี่รถมือเดียวประวัติศูนย์นะคะไม่มีช้ำเลยนะ พี่ดูสภาพโดยรวมก่อนนะคลิปนี้มีคำตอบแน่นอนค่ะพี่ว่าลูกค้าจะชอบไหมนะคะเอมมี่พาดูรอบคันเลยนะตัวรถกิ๊บกิ๊บ นะคะเดิมๆเลยนะรับประกันเรื่องโครงสร้าง 100%นะคะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีกอไม้เข้ามาขายแน่นอน ใครสนใจตามหารถรุ่นนี้อยู่เนี่ยห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะคะเดี๋ยวไปชมคลิปพร้อมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะ สวัสดี FC น้องเอมมี่ทุกท่านเลยค่ะ วันนี้นะคะอยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพมหานครค่ะ เหมือนเดิมเลยนะคะ วันนี้พบเจอกับน้องเอมมี่ก็ต้องเจอรถสวยๆนะคะ วันนี้เอมมี่อัปเดตรถ 7 ที่นั่งนะคะในบริษัทเพชรยนต์อีก 1 คันเลย คันนี้น่าใช้งานสุดๆค่ะพี่ คันนี้นะคะเป็นรุ่น Toyota Fortuner 2.8V นะคะขับเคลื่อน 4 ล้อนะคะ Sigma 4 ตัวรถปี 19 แท้ ไม่ลากจดค่ะ รถบ้านมือเดียวประวัติศูนย์นะคะไมล์ใช้งานไป 120,000 กิโลนะคะสามารถตรวจสอบประวัติศูนย์ได้เลยนะคันนี้ สภาพสวยคงเดิมแท้โรงงาน 100%แน่นอนตัวเลขไมล์ไมล์แท้เดิมจากศูนย์แน่นอน สามารถตรวจสอบประวัติศูนย์ได้ ไม่มีการกอการกลับเลขไมล์ค่ะ รับประกันตัวรถนะคะไม่เคยพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำกลับสีกรอไมล์ตัดต่อตัดแต่งแน่นอน 100%นะคะท่านใดนะคะสนใจกำลังตามหารถสไตล์ประมาณนี้อยู่ห้ามพลาดคันนี้เลยพี่ สวยงามแน่นอนมาค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวกันที่ด้านหน้ากันเลยดีกว่านะพี่นะ ด้านหน้านะคะไฟคู่หน้าลูกแก้วโปรเจคเตอร์นะคะไฟ bi-beam LED นะคะมีไฟ daytime running light ให้ด้านหน้า สภาพสวยงามเลยนะ ไฟคู่หน้าโคมเดิมแท้โรงงานนะโคมไฟไม่มีรอยแตก ไม่มีคราบเหลืองคราบหมองนะคะรอยสะเก็ดหินเลยนะพี่นะ สภาพกิ๊บๆเลยคันนี้ นี่เลยค่ะพี่เห็นไหมเอ่ย สวยงามค่ะ กระจังหน้าด้านหน้าเป็นกระจังหน้าโครเมียมเดิมแท้จากศูนย์เลยนะ โครเมียมไม่รอกไม่ดำนะคะ ติดตั้งตัดหมอกคู่หน้าให้จากโรงงานเรียบร้อยนะคะ พร้อมกรอบโครเมียมโคตรสวยเลยค่ะพี่คันนี้นะนี่เลยดู ป้ายทะเบียน 8 กไก่บใบไม้ 5712 กรุงเทพมหานครค่ะ ได้ป้ายนี้ไปใช้งานกันเลยนะคะ เหลี่ยมสันฝากระโปรงนะคะสวยงามชัดเจนนะ ฝากระโปรงไม่มีรอย ลักยิ้มนะคะไม่เคยทำสีมาแน่นอน ฝากระโปรงเดิมแท้โรงงาน 100%แน่นอนค่ะพี่ ดูเลย สีเสมอกันทุกชิ้นส่วนค่ะนะคะรถไม่เคยกลับสีไม่เคยสาดสีมานะพี่คันนี้เนี่ยฮะตัวล้อแม็กเป็นแม็กอลลอยเดิมแท้โรงงานนะคะแม็กอลลอยเดิมแท้โรงงานนะคะเป็นแม็กขอบ 18 ค่ะ ได้ยางปี 2022 ทั้ง 4 เส้นเลยนะคะพี่สภาพยางนี่ใช้งานยาวๆเลยนะคะดูตัวสภาพยางดอกลึกๆใช้งานยาวๆค่ะ เห็นไหมคะโครงสร้างด้านในนะคะว่าจะเป็นรอยน็อตรอยเม็ดอาร์คนะคะในซุ้มล้อด้านในคงสภาพเดิมสวยเลยนะด้านในไม่มีรอยสนิมนะคะไม่มีรอยสนิมนะไม่เคยชนหนังตัวโครงสร้างหลักด้านในแน่นอน 100% ตัวป้ายวงกลมนะคะภาษีต่อทุกปีไม่มีขาดแน่นอนค่ะพี่ ตัวกระจกมองข้างนะคะเป็นกระจกมองข้างสีดำสีเดียวกับทางตัวรถเลยนะคะแล้วก็กระจกบานหน้านะคะเดิมแท้โรงงานแน่นอนรับประกันเรื่องโครงสร้างเลยนะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำเข้ามาขายแน่นอนค่ะพี่ ตัวรถเราเอาประกันเรื่องโครงสร้างนะคะรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำเข้ามาขายนะสำหรับท่านใดนะคะสนใจนะคะต้องการมาชมรถตัวจริงนะคะมาลองขับมาได้เลยนะคะพี่ที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพค่ะมาหาเอมมี่ได้เลยนะคะมาเจอกันกับน้องเอมมี่ได้เลยค่ะพี่ กุญแจเป็น smart keyless นะคะเดี๋ยวเราขึ้นดูด้านในกัน ขออนุญาตขึ้นด้านในนะคะเดี๋ยวให้ดูสตาร์ทให้ดูเลขไมล์ดูอะไรพวกนี้นะพี่นะ ขออนุญาตเหยียบเบรกสตาร์ทเลยค่ะ นี่หน้าปัดเรือนไมล์นะคะแสดงผลดิจิตอลนะคะหน้าปัดเรือนไมล์แสดงผลดิจิตอลค่ะพี่ตัวรถเลขไมล์ 123,000 กิโลนะคะ 123,000 กิโลนะคะสภาพกิ๊บๆเลยค่ะพี่ นะคะด้านในมีจอ touch screen ทางโรงงานโตโยต้านะคะมีตัว navigator นะคะระบบนำทางแม่นยำสภาพสวยงามกิ๊บๆเลยค่ะพี่เผื่อใครท่านใดนะคะต้องการอยากได้นะคะรีบติดต่อหาน้องเอมี่ได้เลยคันนี้สภาพสวยงามแน่นอน ตัวคันนี้นะคะเป็นแอร์ตัวแอร์ออโต้นะคะเป็นแอร์อนาล็อก สวยๆเลยค่ะพี่แล้วก็ตัวเกียร์นะคะนี่เลยเกียร์4 wheel ดูค่ะพี่เกียร์4 wheel นะคะ ตกแต่งสวยงามชัดเจนนะคันนี้นะคะภายในเป็นสี two-tone นะคะตัวเบาะเป็นเบาะหนังสีส้มชามัวสภาพกิ๊บๆเลยนะพี่นะเบาะไม่มีรอยแตกรอยขาดเลยนะพี่นะแล้วก็ตัวนะคะที่พักแขน ดูค่ะพี่ที่เก็บสัมภาระต่างๆทุกอย่างนะคะปุ่ม Eco Mode นะ Power Mode อะไรพวกนี้มีให้หมดเลยพี่เห็นไหมคะตัวรถสภาพสวยงามจริงๆนะพวงมาลัยค่ะเดี๋ยวให้ดูพวงมาลัยกันบ้างนะคะคันนี้เป็นตัวพวงมาลัยหุ้มหนังเดิมแท้โรงงานนะคะ multifunction จัดเต็มนะคะมีตัว paddle shift เกียร์มือและตัว cruise control ให้เรียบร้อยแล้วสำหรับเครื่องยนต์ 2.8 คันนี้ค่ะพี่นะได้ไปสวยงามแน่นอนค่ะ ประตูฝั่งคนขับนะคะสี two-tone นะดำสลับกับสีส้มชามัวนะกระจกปรับระบบออโต้4บานนะคะระบบ มองข้างพับปรับเก็บไฟฟ้านะคะตัวเบาะนะคะเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลย สภาพกิ๊บๆเลยคันนี้นะคะใครกำลังตามหาอยู่ห้ามพลาดคันนี้บอกเลยว่าสวยงามมากๆ 979,000 บาทเนี่ยฮะที่อื่นขายล้านต้นๆนะพี่นะวันนี้เพชรยนต์เราขาย 979,000 บาทรถสภาพกิ๊บๆเลยนะเผื่อใครท่านใดนะฮะกำลังตามหาอยู่นะตอบโจทย์แน่นอนคันนี้ดูตัวเบาะนั่งแถว2ค่ะพี่เบาะกิ๊บๆเลยนะฮะไม่มีรอยแตกรอยขาดรอยยับเลยพี่รถสวยๆคันนี้รถบ้านมือเดียวค่ะนะฮะสีดำเดิมแท้โรงงาน 100% แน่นอนนะฮะบนหลังคาพี่ดูเลยนะไม่มีรอยถลอกนะฮะไม่เคยมีการพลิกคว่ำมานะฮะบอดี้เดิมๆโรงงาน 100% แน่นอนคันนี้ ตัวไฟท้ายเนี่ยฮะเป็นไฟท้าย LED นะฮะ2เส้นสวยงามสุดๆโลโก้ 2.8 ตรงรุ่นค่ะพี่ ฝาท้ายด้านหลังนะคะเป็นประตูระบบออโต้แล้วนะอัตโนมัตินะคะแค่คลิกพอ นี่เลย ด้านในสภาพโอเคเลยนะโดยรวมนะคะไม่ช้ำเลยคันนี้ ตัวโครงสร้างค่ะเนี่ยฮะน็อตฝากระโปรงท้ายนะคะน็อตไม่มีรอยขยับเลยนะพี่นะน็อตสภาพดีไม่มีการถอดทำสีแน่นอนไม่เคยชนหนักแน่นอนค่ะคันนี้นะคะ สวยงามนะคะพี่ใครสนใจคันนี้นะคะมาลองชมมาลองขับได้เลยที่เพชรยนต์มาหาเอมมี่ได้เลยค่ะพี่หรือลูกค้าต่างจังหวัดซื้อได้หมดเลยทุกจังหวัดนะจ๊ะเรามีบริการสมัครเซ็นไฟแนนซ์ทั่วประเทศเลยทุกพื้นที่นะคะเอกสารครบอนุมัติรับรถได้เลยพี่ไม่ยุ่งยากนะคะ นี่ดูค่ะนะคะสวยๆกิ๊บๆเลยคันนี้ เห็นไหมคะรถเดิมๆแท้ๆ 100% แน่นอนนะโครงสร้างแต่ละจุดคือกิ๊บๆเลยฝ้าเพดานด้านบนนะคะใสสะอาดเลยไฟ LED หน้าหลัง กิ๊บๆคันนี้นะ ให้ดูกันจะชัดเลยพี่รถบ้านประวัติศูนย์รถสวยมากๆสีดำเผื่อใครท่านใดหาอยู่ตามหาอยู่นะคะรุ่นนี้ตอบโจทย์แน่นอน นี่ค่ะ 979,000 บาทเนี่ยฮะ Toyota Fortuner 2.8 นะฮะ 2.8V ขับ 4 ตัว Sigma 4 รถกิ๊บกิ๊บสภาพกิ๊บกิ๊บคันนี้นะคะไมล์120,000นะ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันเครื่องยนต์สวยไหมไปชมกันเลยค่ะ ตอนนี้นะเอมี่พาดูห้องเครื่องกันนะคะพี่คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2,800 ซีซีเป็นเครื่องยนต์ขับ 4 นะคะตัวรถเลขไมล์ใช้งาน 123,000 กิโลไมล์120,000นะคะแทบจะทำอะไรห้องเครื่องของรุ่นนี้ไม่ได้เลยนะเครื่องยนต์ใสๆกิ๊บๆเลยเครื่องยนต์ไม่ไอไม่สะดุดไม่สั่นนะคะเสียงสายพานนิ่งๆกิ๊บๆเลยค่ะพี่ตัวน็อตตัวโครงสร้างหลักๆนะคะนี่เลยสภาพเดิมแท้เครื่องยนต์ไม่ขึ้นสนิมนะคะไม่เคยจมน้ำมาไม่เคยผ่านการผ่าเครื่องเปลี่ยนเครื่องมาแน่นอน 100% หม้อน้ำเดิมแท้โรงงานนะพี่นะพี่ดูตัวน็อตหม้อน้ำสภาพกิ๊บๆเลย ห้องเครื่องด้านในพี่ดูค่ะไม่มีร่องรอยการสนิมเลยนะไม่เคยตัดต่อจัดแต่งห้องเครื่องมาแน่นอน ตัวน็อตฝากระโปรงค่ะพี่น็อตสภาพเดิมๆกิ๊บๆเลยนะ ไม่เคยมีการแกะมานะคะตัวรถรับประกันเรื่องโครงสร้างอยู่แล้วนะพี่น็อตไฟหน้า พี่ดูน็อตไฟหน้านะคะกิ๊บๆสภาพกิ๊บๆเลยตัวคานหน้า รถสวยนะคะคันนี้นะรับประกันแน่นอนนะคานหน้าเดิมแท้100%ค่ะนะคะถลอกออกมานะคะแล้วก็เป็นสีเนื้อนะคุณได้รถสภาพกิ๊บๆเดิมแท้แน่นอน100%นะคะเห็นไหมเอ่ย รถ คัดเกรดแน่นอนคันนี้นะคะรถมือเดียวประวัติศูนย์นะคะไม่เคยผ่านการชนหนักมานะพี่นะแบตเตอรี่ดูแลให้ของเหลวดูแลให้หมดค่ะพี่ไม่ต้องห่วงเลยนี่ไฟหน้าฝั่งนี้เป็นไงน็อตไฟหน้าไม่เคยขยับเลย นะคะรถกิ๊บกิ๊บสภาพกิ๊บกิ๊บคันนี้นะคะ Toyota Fortuner 2.8 ปี 19 สติ๊กเกอร์ต่างๆจากโรงงานนะคะฝากระโปรงเดิมแท้พวกรอยเม็ดอาร์ครอยปั๊มน็อตพวกนี้ยังคงที่อยู่นะคะแผ่นกันความร้อนเดิมๆเลยพี่ไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำมานะคะไม่ขึ้นเชื้อราไม่หลุดร่วงนะรถสภาพนี้เลยนะ 979,000 บาทใครสนใจคันนี้นะคะรีบเลยก่อนที่จะไม่ทัน สำหรับท่านใดนะคะชมคลิปนี้แล้วนะคะสนใจเจ้า Toyota Fortuner 2.8V Sigma 4 นะคะคันนี้ปี 19 ไมล์120,000เท่านั้นนะคะกับราคาตั้งขายพิเศษเร้าใจคันนี้นะคะ 979,000 บาท ตัวรถปี 19 นะคะรถบ้านมือเดียวประวัติศูนย์เลย ตรวจสอบประวัติศูนย์ได้นะคะใครสนใจคันนี้นะคะติดต่อสอบถามได้เลยที่เบอร์ 0967252736 ค่ะ 0967252736 ค่ะพี่ด้านล่างใต้คลิปมีทั้งเบอร์โทรกับลิงก์ไลน์อยู่ add ไลน์มาได้เลยนะพี่นะ add เป็นเพื่อนกันขอรูปภาพเพิ่มเติมรายละเอียดการผ่อนได้เลยพี่นะคะไม่ต้องเกรงใจกัน ท่านใดนะคะต้องการมาชมรถตัวจริงนะคะมาได้เลยพี่ที่มินบุรีนะคะเดี๋ยวเอมี่ส่ง location ร้านให้นะ add ไลน์มาค่ะพี่นะก่อนจากกันวันนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะกด Subscribe นะคะเดี๋ยวคลิปหน้าเอมมี่นะคะรีวิวอะไรให้ดูอีกติดตามชมด้วยนะพี่นะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ